ซึ่งวันนี้ เราจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งคืนกันนะครับ
ผ้า
ท่านผู้ชม
ที่หนูใส่หนังสืออะนะ
ก็ตอนนี้เราก็จะมาซื้อของก่อนที่จะไปถึง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พักแรมกันที่ทุ่งนานะครับ เราจะพา มาใช้ชีวิตอยู่กลางทุ่งนาสักคืนหนึ่งนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้เราจะพักกันที่นี่ บริเวณที่ เราขุดสระไว้จะทำโคกหนองนานะครับ ก่อนอื่นเราก็มาชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เวลาก็6 โมงเย็นนะครับ
ไม่ดูไม่อะไรเลย
นี่ กำลังมาถึง มีเต็นท์มีมุ้งนะครับ เตรียมพร้อม นี่
ฮะ
เรามาดูบรรยากาศ นะครับ เสียงกบเขียดเริ่มร้องนะครับ
กบตัวนั้นคนเอาไปกินละมั้ง
นี่ เสียงเขียดร้อง ตอนนี้บรรยากาศก็ ช่วง6 โมงเย็นนะครับ กลางทุ่งนา เราก็จะมากางเต็นท์นอนที่นี่คืนหนึ่ง นี่ครับมาดู เราเพิ่งมาถึงนะครับ ลูกสมุนก็เตรียมเสบียงเตรียมเต็นท์พัก ที่นอนหมอนมุ้งมาพร้อมนะครับ
ไม่มีไฟฉาย
อันนี้เป็นสระนะครับ เป็นสระน้ำกลางทุ่งนานะครับ ที่เราขุดไว้ ตอนนี้ก็มีน้ำ3 เมตรกว่าแล้วครับเนี่ย ฝนทิ้งช่วงไปนานนะครับ นานๆกลับมาเยี่ยมเยือนที นี่ครับต้นกล้วย ต้นกล้วยก็เริ่มจะ แตกยอดแตกใบนะครับ นี่ต้นข่า ต้นข่าปลูกไว้รอบสระ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ ตะไคร้ก็ปลูกรอบเลยโน่นรอบสระไปโน่น ขนาดของสระนะครับ ตรงระดับ ตรงนี้นะครับ ตรงระดับพื้นนี่ครับ
ไม่ใช่
กว้าง 18 เมตร ยาว 35 เมตรนะครับ นี่ความยาว นะครับ ความลึกก็2 เมตรครึ่งนะครับ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตร ตรงกลางเราก็จะขุดลงไปอีกนะครับ ขุดลงไปอีก3 เมตร แล้วก็จะมีสะดือบ่อนะครับ นี่จะเห็นว่ามีน้ำซึมออกมานะครับ สีสวยมาก เอานะครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดเตรียมของนะก่อนครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพบกันยามค่ำคืน ตอนนี้มองทางไหน ก็มีแต่มืดนะครับนี่ เห็นดวงจันทร์สาดแสง นี่คือบริเวณที่เราอยู่นะครับ นี่ตอนนี้ก็มี
ถูก็ตอน
ลูกสมุน2 คน
ทีมงาน
ตอนนี้ก็เดินสำรวจพื้นที่อยู่นะครับ รอบๆสระน้ำ
รอบ
นี่ไอ้นี้ก็คือเป็นหญ้าแฝก หญ้าแฝกที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อจะปลูก
พรุ่งนี้
ในวันพรุ่งนี้นะครับเนี่ย
ก็
เดี๋ยวเรามาดู
เดินไปต่อ
สระน้ำยา
จำนวนหญ้าแฝกทั้งหมดกี่ต้นครับ
มค่ำคืน พรุ่งนี้เรามีกิจกรรมปลู
หญ้าแฝก
กหญ้าแฝกนะครับ 2,000 ต้น
พรุ่งนี้
รอบสระ
ก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยครับ
นี่ดูครับสระ
ก็มีลูกสมุน จากช่องเอียงมัน
โอ้หญ้าขึ้น
อันนี้เราพาลูกสมุน2 คน สำรวจพื้นที่ยามค่ำคืนนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืน เราจะเห็น
รู้สึกคัน
ท้องฟ้านะครับวันนี้เต็มไปด้วย ดวงดาวแล้วก็แสงจันทร์นะครับ
อย่าจับกบมาใส่โอบิกนะ
นี่
โอจะทำตัวดีนะ
อันนี้ต้นอะไร
อยากรู้
อย่าไปเหยียบมันนะ
หญ้า ต้นอะไรพ่อ
เรา
กล้วยนานกล้วยแตกหน่อแล้ว
อันนี้ก็
อันนี้ก็เป็นตะไคร้ที่เราปลูก
ใช่ เอาละครับพี่น้อง คืนนี้เราก็ จะนอนกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันนะครับ สำหรับคืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับโอเคครับ ครับ อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องพบกันยามเช้านะครับ หลังจากเมื่อคืนเรา ได้มา ชมเดือนชมดาวนะครับ เช้านี้พบกันนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาเลาะชมสวน กินข้าวอยู่ทุ่งนาครับวันนี้ นี่ครับเรามาชมอันนี้เป็น กล้วยนะครับเป็นกล้วยที่เราปลูกไว้เมื่อ ต้นเดือนนะครับตอนนี้ก็แทงยอดนะครับ อันนี้ไม่ได้ดูแลนะครับไม่ได้รดน้ำ ให้เทวดารดให้อย่างเดียวนะครับ นี่กล้วยกำลังแตกยอด สวยงามนะครับ ส่วนข่า ก็กำลัง แทงยอดขึ้นมาครับ ข่าที่ปลูกไว้ กำลังแทงยอดขึ้นมา ตรงนี้ก็ ทำได้เท่าที่ทำไปก่อนนะครับ เพราะไม่มี ผู้ดูแลให้นะครับอันนี้เราก็ปลูกแล้วเราก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ นี่ตะไคร้เขียวเลยครับ นี่ขนาดไม่มีปุ๋ยใส่อะไรนะครับนี่ กำลังงามเลยครับ กำลังแตกกอ นี่เราปลูกไว้ ต้นเดียวนะครับนี่กำลังแตกกอออกมาแล้ว 4-5 ต้นแล้วครับเนี่ย นอกนั้นก็เป็นกล้วย วันนี้เราจะมาปลูกหญ้าแฝกนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ขุด เป็นแนวทางไว้ได้แล้ว สัก 30 เมตรได้นะครับ อันนี้เป็นสระน้ำที่เราขุดไว้ เป็นสระน้ำของกรมพัฒนาที่ดินมาขุดให้นะครับสมทบ 2,500 บาท กว้าง 18 เมตร ยาว 35 เมตรนะครับ ลึก 2 เมตรครึ่งนะครับเนี่ยความลึกก็จะอยู่ที่ระดับน้ำนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าของผมนี่ผมขุดลงไปอีก 3 เมตรนะครับ เราจะเห็นว่าสีของน้ำนะครับ จะเขียวทึบๆอยู่นั่นแหละครับคือลึกลงไปอีก 3 เมตร ตรงกลางก็จะทำเป็นหลุมสะดือน้ำลงไปอีกครับ รวมๆแล้วก็ ที่ขุดลงไปจากระดับของ กรมพัฒนาที่ดิน 2 เมตรครึ่งนี่ลึกลงไปอีกก็ประมาณ 5 เมตรตรงเป็นหลุมนะครับ อันนี้เราก็มาชมบรรยากาศยามเช้า วันนี้เรา หลังจากเมื่อคืนนอนนาครับวันนี้เราก็มาทำกับข้าวตอนเช้าที่ทุ่งนา ตอนนี้กำลังแกงอ่อม นี่แกงอ่อม นี่ครับเดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะครับพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศ นะครับ แห้งแล้งนะครับฝนไม่ตก ดูต้นข้าวก็ อาศัยความชุ่มชื้นจาก น้ำค้างบ้างนะครับ นี่ พอได้เขียวขึ้นมาบ้าง เป็นข้าวหวาน นี่ครับกล้วยปลูกไว้1 เดือนนะครับ กำลัง ออกยอดออกใบนะครับ นี่ก็ ต้นไม้สองต้นนี้ก็จะเป็นต้นสะแบงนะครับเนี่ยต้นสะแบงสองต้นนะครับ ที่เห็นไกลๆตรงนี้ก็จะเป็นต้นพะยอม ต้นพอกนะครับ นี่ต้นพะยอมอีกต้นหนึ่ง นะครับปีที่ผ่านมานะครับปีนี้นะครับออกดอกออกลูกเยอะมากครับ แต่ไม่ได้เก็บเพาะนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ปีนี้นะครับถ้า ออกดอกออกผลเดี๋ยวจะเพาะนะครับ ครับก็เดี๋ยวพามาดูสระอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นพะยอมเมื่อสักครู่ต้นพอก แล้วก็ต้นพะยอมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็พามาดูสระอีกลูกหนึ่งที่ขุดไว้ นะครับ มาสำรวจดูน้ำครับนี่ น้ำสวยมากครับ ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ความลึกน่าจะอยู่ ที่4 เมตรนะครับ อันนี้ผมขุดไว้5 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีสะดือน้ำลึกลงไปอีกนะครับตรงนี้ ก็ลองเก็บกักน้ำดูครับปีนี้ พอเราขุดไว้ครับขุดไว้ก็ไม่ได้ดูแล นะครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ